จากที่มีกระแสข่าวว่าจังหวัดอุดรธานีพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอนจำนวน 22 รายนั้น วันนี้นายสยามสิริมงคลผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานี เป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด โดยมีนายแพทย์ปรเมศกิ่งโก้ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีนำคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม โดยนายอุเทนหาแก้วรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดอุดรธานีเปิดเผยว่า หลังจากที่มีสื่อบางแขนงได้ออกข่าวว่าคลัสเตอร์ผัวเมียกาฬสินธุ์นำเชื้อโอมิครอนมากระจายที่อุดรธานี 22 รายนั้น ที่จริงแล้วจังหวัดอุดรธานีพบผู้ติดเชื้อสายพันธุ์โอมิครอนเพียง 1 ราย จากการตรวจเมื่อวันที่ 22 ธันวาคมที่ผ่านมา และก็ได้ตรวจผู้สัมผัสเสี่ยงสูง 7 ราย และผู้สัมผัสเสี่ยงกลางเสี่ยงต่ำ 99 ราย และบุคลากรทางการแพทย์ที่ดูแลผู้ป่วยแล้ว โดยผลการตรวจไม่มีใครติดเชื้อ โดยทั้งหมดจะต้องมีการกักตัวให้ครบ 14 วัน ซึ่งผู้สัมผัสเสี่ยงสูงจะต้องตรวจหาเชื้ออีกครั้งหนึ่ง ส่วนผู้เสี่ยงกลางเสี่ยงต่ำ ถ้าใครไม่มีอาการก็จะไม่มีการตรวจหาเชื้ออีก มีเพียงคอยเฝ้าสังเกตอาการเท่านั้น ซึ่งขอยืนยันว่าจังหวัดอุดรธานี มีผู้ติดเชื้อโอมิครอนเพียง 1 รายเท่านั้น ส่วนที่เหลือน่าจะเป็นของคนที่จังหวัดกาฬสินธุ์ โดยมาตรการป้องกันเสนอทางคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดให้เฝ้าระวังและค้นหาเฉพาะผู้ที่เดินทางมาจากต่างประเทศ หรือมีญาติพี่น้องที่กลับจากต่างประเทศในช่วงปีใหม่ โดยให้ผู้นำชุมชนและอสมบุกไปหาที่บ้าน สอบถามรายละเอียดจากคนที่เดินทางกลับ และในช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ที่มีการป้องกันลดอุบัติเหตุก็จะค้นหาคนที่เดินทางกลับจากต่างประเทศไปด้วย และก็จะนำมาตรวจหาเชื้อ เพื่อจะเป็นการเฝ้าระวังและให้เพิ่มความเข้มงวดขึ้นในชุมชน